ก็พร้อมน้ำดื่มสิงห์นะครับจำนวน200โหลนะครับ250โหลนะครับเข้าพื้นที่ที่เมื่อวานนี้นะครับเราดำเนินการไม่เสร็จนะครับเพราะว่า ตอนนั้นก็2 กับ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับก็เลยต้องออกจากพื้นที่นะครับวันนี้นะครับเราจะทำภารกิจที่ค้างของเมื่อคืนนี้ให้เสร็จ แล้วเรามีพื้นที่ใหม่ที่เราจะต้องไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกประมาณ เกือบ200นะครับที่ยังรอความช่วยเหลืออยู่นะครับณตอนนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่เอาทั้งข้าวสารอาหารแห้งเอาไข่เอาผักนะครับมากันที10-20 คันรถนะครับเอามาให้นะครับให้กับมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับไว้ที่วัดนะให้เราได้ทำ ข้าวกล่องนะครับแจกพี่น้องประชาชนวันนี้เราข้าวกล่องมาด้วยครับจำนวน200กล่องนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนที่เราจะเข้าไปนะตอนนี้นะครับตอนนี้น้ำข่าวดีครับตอนนี้น้ำลดลงเยอะมากนะครับ ลดเมื่อวานนี้นะครับเราเอาเรือนะที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยเราเอาเรือนะครับลงบริเวณป่าละเมาะนะครับนี้ เราไปดูที่เก่าที่ป่าละเมาะ เรือไม่สามารถลงได้แล้วนะครับเพราะว่า ไปแบบเยอะมากลงไปประมาณเกือบ2 เมตร เราต้องเปลี่ยนสถานการณ์เอาเรือลงนะครับมาที่ท่าตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังขนของนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับกำลังขนของอยู่นะฮะ ตอนนี้เที่ยง 45นะครับบ่ายโมงเดี๋ยวเขา นี่ เช้านะครับแล้วพี่น้องประชาชนรออยู่นะครับบอกว่าประมาณ ถึงเที่ยงนะครับผมต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ ท่านผู้ว่า